จะขาดบ่
เอาเดี๋ยวจะรวยลงไปทำไมบัดนี้ เห็นทางมัน
ใหญ่เสือกขาดดิ
ทางลิ้นมันมาข้างนี้ว่าโก้คุณบ่มันอยู่หูกันว่า
แตกบ่ดิ หมุนได้จูมันบ่ถือค้างเนี่ย
ไปกินเอาแล้วของคนไปกินเอา ก็ถือจับกินตัวนั้น ไปลง ลงลงมา มา ลงเนี่ย ลงไปพูดนะลงตัว ใช้คนคนเด็กตัว คนเด็กเอา
เอา
เอานี่แหละเอานี่แหละมายก ยกเอานั่นลงคือง่ายแท้กันง่ายว่าบัดคนเนี่ยมัน
เอาวาง
ที่ตาย ยกลงยกลงไปง่ายเป็นยัง นี่ยก ต้องไปยกลงยกลง มันคนรามหรอกมันเอาห้างพอไปแล้วมันไปอยู่ มันคาอยู่อะไรบ่
มันง่ายอยู่ตัวล่ะเอานี่ลงไหมหมูเอานี่ลงดู
ฮะ
เอาหัวทั้งนั้นเด้อ เอา
เออไปเลี้ยงกันใช่เขาค่อยงัดออกมาคือใคร แม่นอยู่มันเอาพรอยู่ลงไปมันแลนไก่แล้วมันอยู่มันแลนลงบ่ออกก็ได้ดอกว่านี้ เอานี่ตัวนี้ลงไปหันแล้วมันสิเสียนั่น
อย่างนี้บ่
มันก็สิบ่แลนลงน้ำสิบ่ลงมาดอกคันแต่ผมตัวนี้แซงแต่ มันแลนลงมาทอนมาอ่านอยู่นี่มันสิซื้อลงไปสิบ่เศร้าเว้ย
ตอนนี้ เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา 10:51 นาทีนะครับ ที่จริงว่ากะจะไม่พูดแล้วนะครับผม กะจะให้กล้องโฟกัสมาดูเวลาอยู่ในโทรศัพท์เองนะครับ แต่ปรากฏว่า หน้าจอมันมืดเกินไปนะครับ มันก็เลยโฟกัสไม่ เจอนะครับ
ทางละสักวันมันใช่ต่ำมันออก
ก็เลยได้พูด ซะเลย
ก็ได้
พูดเองซะเลยนะครับ
เอาทำนั่นล่ะ
ก็จะวางท่อนะครับ
ไปต่อใส่ไปต่อใส่
ท่อมันก็มีไม่เยอะนะครับ
เสือออกก่อน
มี3ท่อน ท่ออะไรมี 3 ท่อนนะครับ
เหมือนคือต้อง ถึงตัว
รอเขาก่อนนะครับ
พอคือจังส่งยกไปถึงนั้น
ไม่ครับ
พอขึ้น
หัวเขาก็ได้
มันเลยบ่ได้ถมดอกละมันนี่วางไว้ซื้อเพราะว่าสิเฮ็ดพอกับป่าแต่ว่ามันสิเฮ็ดยาก เออถ้าไปยกมาดูไปนะไปนะ
โอ้โห เป็นกุญแจที่พละกำลัง
เอาเลือดเชือดไปยังน้อย
สุดยอดมากครับ
ไม่เจ๊
สามารถยกท่อข้างหนึ่ง ได้ โอ้โห เป็นกุญแจที่สุดยอดจริง กำลังค่อนข้างเยอะแน่ๆเลย มันมี3ท่อนนะครับผมท่อ ซื้อมาแค่3ท่อนนะครับ ซื้อมาไม่เยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงซื้อมาแค่3ท่อนนะครับ ยังไงดูจาก รูปแล้วนะครับผม คิดว่ามันก็ไม่น่าจะ เต็มนะครับผมท่อมันก็ไม่น่าจะเต็มตรงที่เราขุดไว้นะครับ ก็ไม่น่าจะเต็ม คิดว่าน่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับ เราก็ ทำไปตามสภาพก่อนนะครับ
นี่พัดอยู่นะ มันบ่ฮัดเอามาป่านนี้ อันนี้
อ๋อเอามาอีกแล้วครับคิดว่า <laughs> นึกว่าซื้อมาแค่3ท่อน รถกำลังเอามาส่งอีก ไม่รู้ว่ากี่ท่อนนะครับ
แม่นแล้วอ่ะ
กำลังเอามา
เขาต่อแต่
รถน่าจะแบกเอามาได้
ไปสอง
น้อยนะครับได้ไม่เยอะ คิดว่าน่าจะได้แค่อยู่ประมาณ3ท่อนต่อเที่ยวนะครับ เพราะรถมันก็เป็นรถกระบะนะครับรถไม่ใหญ่
นี่ว่าครับ แล้วก่อมีวะ ถึงว่าเราเครื่องมาก่อย เอาต่อเข้ามาเลยตู้ แต่จังหวะ เอาให้ครับเอาให้
อากาศก็
ลงนี่ก่อน
ยังร้อนอยู่นะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่
ตู้เบิ่งดูมันไปยังที่ได้แล้ววะเนี่ย ตั้งแล้วนี่ตั้งแล้วนี่ เอาลงตัว ฮะ แย่ไปหุ่น แย่ไปหุ่นเอาดากมานี่ พอลงหุ่น บ่มีหมานั่นน่ะหางปลาน่ะ โอ้ยมันได้หางเสือกสุดแล้วนั่น
มาลาไปเฮ็ดข้าวแล้วก็ยก
พูด
โอ้คิดว่าท่อน่าจะหนักอยู่นะครับผม3ท่อน ทำให้ รถกระบะนะครับ <laughs> เอียงมาด้านหลังเลย
ไปแล้วพูด ไปดักไหม
นะครับผม ข้างหน้าเกือบยกนะ
เอามันก็เลยเบี้ยวใส่ท่อใส่ท่อเนาะเดี๋ยวมันตกกลางทางเนาะ ไม่ทางยาก เนี่ยแล้วตกไป พี่นา
ไปยังทาง
เอาเรื่องการจับมัน
อ๋อจะถอยดากเข้า
เอาผู้ขับรถ โอ้ยว่าสิได้อันนั้นที่สะดอก เอามาเอา
ยังอีกที่หวะ
ยังอีกที่เดี๋ยว โอ้ย สบายไว้บ้านนี้ ไม่ได้กินลงยากแก้เสีย ปลอดภัย 100% ถ้าเฮ็ดจังซี่
แยกเรื่องมัด
เอาบ่ซอตัวไปดีกว่าตู้ย่อย
ว่าอันเราวางแล้วเรา ตั้งมันนี่ก็เริ่มยกมาถมอยู่เลย
หมายว่าสีวางไว้ใช้ที่ก่อนนะว่าสีต่อปากก่อน ขอรถไถมัดผมเอา เขาจะสีต่อปากบ่อยู่ มันต้องได้สับปากคุณยก
เอาแล้วรถไถจะเข้าทางใดล่ะครับ
เลย
รถไถเราจะเข้าทางใด
พูดแล้วเขาพูดแล้ว
เขาตั้งศูนย์ไปเลยเขาตั้งศูนย์
ตั้งไว้เลยตั้งไว้ซื้อ ตั้งแล้วตีเขาหากันซื้อ
จับใจพ่อไว้ก่อน
ไว้ผมดอก เพราะว่าผมปุ๊บนี่ปลาไม่ต่อบ่อยู่
ครับ
สอบไหมสอบ
สอดเดียวเดียวยังนึกว่ามันคือไม่เห็น
ไปแล้ว
เอานี่ สอดเข้ามา สอดเข้ามานี่ล่ะ
สอบแล้วก็สอบกัน สอบกันมาดิ
เนี่ย
เสมอ
ไปบาท เราเส้นยาว เลือกดาก เลือกดาก แล้วก็เสื้อขาด ตามใจผมตก เราสั่งจอยหุ่นประเทียนพวกคุณอยู่ หมายว่าควัดไปควัดไปย่างวางนั่น เอาลงไปดีแล้ว เอาวางลง เดี๋ยวมาลงวางไปวางเลยนะ
เอาวาง
มันเลิกโคตรมันเลิกโคตรตู้มันเลิกโคตร วางนี่มันเลิกนี่เด็ดผมไม่พูดเอาเบิ่งแน่วางพุ่นยิบปั๊บเลย
ไหนมันเด็ก
พอเลิกโคตร
เออห้องนี่ ห้องปาก
เอาคนลงไปก่อนคนลงไปดำบ้องดกยุบเดา
ห้องปากมันขึ้นห้องก้อนหินทุบแต่ห้องปาก
พอไปก่อน ได้ว่าสองพัน จังหวะนี้สองพัน หัวต้องหามันคนดี ไม่ใช่ว่าตัวนี้8,000ที่ล้อไปบ่มีเห็นบ่ ตัวนี้ใส่8
แล้วบ่ได้เอานี่ออกจังไรบ่
เออเอาดินออกยังวะ
เอาดิ
บ่เอาดินออกนะข่อยว่าควัดถมตัวนี้ขึ้นยังน้อยนะ
ว่าตัวนั่นลูกได้เอา
เอาลงไปข้างๆหั่นละ
ระวังหน้าผากไว้เด้อมัน
เอาลงไปก่อน
มันบ่ได้ขวดตัวนั้น
ผมว่าให้เขาวางมันได้
มันก็ขวดยากซะตัว
เอาวางไว้
เออวางไปถึง
วางไว้
ขวดยากวางถึงหั่นนะ
โอ้โหว้าว อันนี้ สูงกว่าด้านนั้นซะอีกนะครับว่าจะคิดว่าน่าจะได้ขุดใหม่ มันก็จะยากแน่ๆเลย โอ้ยตาย คิดอะไรของเขาอยู่เนี่ย <laughs> น่าจะเอาไว้ด้านบนก่อน ก็เอาเป็น